ชาวต่างชาติทันคลิป ยี่สิบ เรื่องที่ผมรู้เมื่อย้ายมาอยู่กรุงเทพ คนดูหลักหมื่นหลังจากลงคลิปไม่กี่ชั่วโมง พร้อมคอมเมนต์เกี่ยวกับประเทศไทยแบบจุกๆครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเที่ยวไทยอะไรก่อน ช่องที่จะนำเสนอมุมมองของชาวต่างชาติที่มีต่อประเทศ ผู้คน อาหาร และสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศไทยครับผมไปเจอคลิปหนึ่งเข้าโดยบังเอิญนะครับ จากช่อง fung bro ซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า สอง ล้านคน โดยเจ้าของช่องนี้คือคุณเดวิดและคุณแอนดรูซึ่งเป็นคนเอเชียนอเมริกันครับ โดยในคลิปนี้นะครับ คุณเดวิดเขาบอกว่าตอนนี้เขาเพิ่งย้ายมาอยู่กรุงเทพประมาณ สองถึงสาม วัน แต่มีสิ่งที่เขาสังเกตเห็นมากมายในกรุงเทพ เขาเลย list ไว้เป็นข้อๆรวม ยี่สิบ ข้อ มาเล่าให้ผู้ติดตามของเขาฟังกันครับวันนี้ผมเลยแปล ยี่สิบ ข้อนั้นแบบสั้นๆง่ายๆ พร้อมคอมเมนต์บางส่วนมาฝากทุกๆคนครับ ฟังข้อไหนแล้วใช่ไม่ใช่ยังไงเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ข้อแรกคุณเดวิดคิดว่าทุกคนควรเรียนรู้ภาษาไทยพื้นฐานไว้สักหน่อย เพื่อเปิดโอกาสในการสื่อสาร เช่น ภาษาไทยมีคำต่อท้ายแยกตามเพศ คือถ้าเป็นผู้ชายจะพูดว่าครับ ผู้หญิงจะพูดว่าค่ะมันน่าสนใจที่มีคำท้ายแบบนี้อยู่ท้ายคำคำหนึ่ง อย่างในลาวถ้าพูดคำว่าสบายดีก็จะเหมือนกันทั้งผู้ชายและผู้หญิง แต่ในประเทศไทยมีคำว่าครับและค่ะ แยกตามเพศ เขาคิดว่ามันน่าสนใจดี คุณเดวิดยังบอกอีกว่าคนไทยหลายคนชอบมาก ถ้าคุณทักทายเขาด้วยคำทักทายในภาษาไทย พวกเขาจะเห็นว่าคุณให้ความสำคัญกับการเรียนรู้คำทักทายที่มีความแตกต่างตามเพศ และยังมีการไหว้อีก ที่ผมคิดว่ามันเจ๋งมากข้อ สอง ถ้าคุณมาถึงประเทศไทย แปลว่าคุณอยู่นอกพื้นที่ที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก แต่เข้ามาอยู่ในพื้นที่เปิดกว้างและยอมรับความแตกต่าง นั่นเป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะประเทศไทยเป็นประเทศที่ไม่เคยเป็นเมืองขึ้น เป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในเอเชียที่ไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครมาก่อน ซึ่งเป็นเหตุผลที่มีพระมหากษัตริย์พร้อมกับนายกรัฐมนตรีอยู่ คุณจะเห็นแบรนด์สินค้าหลายๆแบรนด์ที่ไม่ค่อยพบในตะวันตกเช่นรถยนต์ไฟฟ้าจากจีน ผมเคยนั่งแกร็บที่เป็น บี วาย ดี Seal และมันดีมากๆเลยทีเดียว ผมเคยเห็นผู้หญิงอาหรับใส่ชุดนิฮับ ยืนอยู่ข้างเลดี้บอย คุณจะเห็นภาพแบบนี้ที่ไหนได้อีก มันแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายของประเทศไทยอย่างแท้จริง คุณคิดว่าความเป็นตัวตนต่างๆ พวกนี้ขัดแย้งกัน แต่มันกลับอยู่ร่วมกันอย่างสงบ ประเทศไทยมีความเป็นพุทธและความหลากหลายอย่างมาก แม้แต่คนไทยเองก็มีลักษณะนิสัยที่แตกต่างกันไปทั้งแบบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จีน หรือกระทั่งลักษณะคล้ายคนอาหรับหรืออินเดียเลยทีเดียว ข้อ สาม ที่ประเทศไทยก็มีแอปคล้ายกับแอปของอเมริกัน เช่น Uber หรือ DoorDash เหมือนกัน แต่ที่นี่ส่วนใหญ่จะใช้ Grab ซึ่งกำลังกลายเป็นแอปอเนกประสงค์ที่รวมบริการต่างๆไว้ในที่เดียว คุณสามารถใช้ Grab ได้เกือบทุกอย่าง เช่น การสั่งของ การส่งสินค้า การเดินทาง และการชำระเงินมือถือ ทั้งหมดนี้สามารถทำได้ในแอปเดียว ที่ล็อกอินครั้งเดียวและเชื่อมต่อกับบัญชีธนาคารหรือบัตรเครดิตเดียวกัน ผมใช้ Grab Scooter ที่นี่เยอะมาก ที่อเมริกาแอปของเรามักถูกแยกออกจากกันเนื่องจากกฎหมายต่อต้านการผูกขาด ดังนั้นเราคงจะไม่มีแอปอเนกประสงค์เหมือนที่นี่ ข้อ สี่ ผมคิดว่ามีหลายสิ่งที่เจ๋งๆในกรุงเทพที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายกว่าถ้าคุณอยู่ที่นี่ในระยะยาว หลังจากที่ได้คุยกับเพื่อนๆชาวต่างชาติและคนไทยที่เติบโตและเรียนในโรงเรียนนานาชาติ ผมก็สังเกตเห็นบางอย่างที่คุณสามารถเข้าถึงเมื่อเป็นคนที่อาศัยอยู่ที่นี่ เช่นคอนโดหรูราคา ห้าร้อย เหรียญที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในตะวันตกนั้นมีอยู่จริงในกรุงเทพ แต่มีข้อจำกัด สอง อย่าง อย่างแรกห้องเหล่านั้นจะมีขนาดเล็ก และอย่างที่สองคือพวกเขาต้องการสัญญาเช่า หกถึงสิบสอง เดือน นี่คือสิทธิ์ที่นักท่องเที่ยวจะไม่ได้รับ นอกจากนี้คนไทยมักใช้บริการพร้อมเพย์กันเยอะ แต่สำหรับนักท่องเที่ยวคุณอาจจะต้องพึ่งพาเงินสดและบัตรเครดิตต่างชาติ ซึ่งบางครั้งก็ไม่สามารถใช้ได้ หรือแม้แต่การเช่ามอเตอร์ไซค์ก็จะสะดวกกว่าถ้าคุณอาศัยอยู่ที่นี่ระยะยาว เพราะสำหรับนักท่องเที่ยวตัวเลือกค่อนข้างจำกัด ข้อที่ ห้า สินค้าและบริการต่างชาติที่นี่ค่อนข้างราคาแพง แต่ก็ยังถูกกว่านิวยอร์กมาก อย่างเช่น ผมวางแผนจะไปตัดผมที่ร้านตัดผมชื่อ Good Guy สำหรับการตัดทรงเฟดและการทำ line up ราคาอยู่ที่ประมาณ สิบแปด เหรียญ ซึ่งถือว่าแพงสำหรับที่นี่ แต่ก็ยังถูกกว่าราคาที่คุณจ่ายในนิวยอร์กครั้งละ ห้าสิบถึงแปดสิบ เหรียญ ที่กรุงเทพคุณจะเห็นแนว Global Trend แบบกาแฟสไตล์หรูหรือเวลาเต้ ซึ่งในนิวยอร์กจะมีราคาสูงถึง สิบถึงสิบสอง เหรียญ แต่ที่กรุงเทพจะมีราคาแค่ ห้า เหรียญเท่านั้น ข้อที่ หก วัฒนธรรมรถ เจ ดี เอ็ม ยังคงได้รับความนิยมที่นี่ ผมได้เห็นรถยนต์หลายคันที่มีลักษณะคล้ายกับใน Initial D ในอเมริกา รถอย่าง เทสลา รถหรูและรถเยอรมันอย่าง Porsche ได้ครองตลาด เจ ดี เอ็ม ไปเรียบร้อย ถึงแม้ว่าทางตะวันตก วัฒนธรรม เจ ดี เอ็ม จะยังไม่หายไปทั้งหมด แต่ที่เอเชียวัฒนธรรมนี้ยังคงมีชีวิตชีวาอยู่ โดยเฉพาะการตกแต่งรถให้ดูเหมือนใน Initial D ด้วยไฟใต้ท้องรถและการตกแต่งอื่นๆ อันนี้ผมก็แอบไปหาข้อมูลมานะครับว่า เจ ดี เอ็ม ที่เขาพูดถึงเนี่ยมันหมายถึงอะไร ก็ได้คำตอบมานะครับว่า เจ ดี เอ็ม หรือ Japanese Domestic Market คือสินค้าที่ผลิตขึ้นสำหรับตลาดในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์อะไหล่รถยนต์หรือว่าสินค้าอุปกรณ์อื่นๆ รวมถึงคุณสมบัติที่บางครั้งแตกต่างจากรุ่นที่ส่งออกครับ เช่นรถยนต์ จี ดี เอ็ม ก็จะมีพวงมาลัยอยู่ด้านขวา แล้วก็มีฟีเจอร์เฉพาะที่ผลิตเพื่อตอบสนองผู้บริโภคชาวญี่ปุ่นเท่านั้นด้วยครับ และข้อที่ เจ็ด นะครับ คุณเดวิดบอกว่า ผมพบว่ามีอิทธิพลวัฒนธรรมญี่ปุ่นในกรุงเทพมากกว่าที่คิดไว้ ไม่ว่าจะเป็นย่านทองหล่อที่มีบรรยากาศแบบเจแปนทาวน์ หรือในที่ทั่วๆไปอย่าง เซเว่นอีเลฟเว่น ก็สามารถหาสินค้าญี่ปุ่นได้เยอะมาก อย่างแบรนด์สำหรับเส้นผมและเครื่องสำอางอย่างโชและแกสบี้ ซึ่งผมไม่เคยเห็นในอเมริกา ถึงแม้ว่ามันจะได้รับการปรับให้เหมาะสมสำหรับตลาดไทยแล้ว แต่ว่าความหลากหลายของสินค้าญี่ปุ่นในกรุงเทพถือว่าน่าประทับใจมาก อาหารญี่ปุ่นที่นี่ก็ทำได้ในระดับสูงและมีราคาที่เข้าถึงง่าย คุณจะพบบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่น บุฟเฟ่ไม่อั้น ร้านชาบูชาบูที่มีคุณภาพสูง คุณภาพของอาหารญี่ปุ่นที่นี่ทำให้ผมคิดถึงเซี่ยงไฮ้ที่มีอาหารญี่ปุ่นที่ยอดเยี่ยมเช่นกัน จากการเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆ เช่นเกาหลีหรือจีน กรุงเทพดูเหมือนว่าจะทำอาหารญี่ปุ่นได้ใกล้เคียงกับรสชาติและความแท้จริงของญี่ปุ่นได้มากที่สุด นี่คือลักษณะที่ผมสังเกตเห็นนะครับข้อ แปด ครับ ที่นี่ยังมีสินค้าอเมริกาอยู่เยอะบนชั้นสินค้า ผมคิดว่าไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่เมื่อพิจารณาถึงอิทธิพลของวัฒนธรรมผู้บริโภคอเมริกันที่แพร่หลาย จากแบรนด์ที่ผมคุ้นเคยจากที่บ้านจนถึงขนมขบเคี้ยวอย่างโทสตี้ คุณสามารถเห็นได้ถึงความแพร่หลายของอิทธิพลอเมริกาที่นี่ ผมยังไม่ได้สำรวจทั่วทั้งเมือง แต่จากเวลาที่ผมอยู่ในย่านทองหล่อและเอกมัยเห็นได้ชัดว่าสินค้าอเมริกันค่อนข้างพบได้ทั่วไปต่อมาข้อที่ เก้า นะครับ ในเรื่องของอาหารท้องถิ่น ผมสังเกตว่าผัดกระเพราและเนื้อย่างเป็นอาหารที่พบได้ทั่วไป เมื่อไรที่ผมถามคนท้องถิ่นว่าควรจะสั่งเมนูอะไร มักจะได้รับคำแนะนำให้สั่งผัดกระเพรา ซึ่งเป็นอาหารที่คนที่นี่ชื่นชอบ ส่วนผัดไทยถึงแม้จะเป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยว แต่มันไม่ใช่จานที่คนไทยเลือกบ่อย คนไทยมักจะทานอาหารที่มีรสเผ็ด เช่นกระเพราหมูหรือหมูปิ้ง ซึ่งเป็นอาหารยอดนิยมที่พบได้ทั่วไปตามท้องถนนข้อที่ สิบ พูดถึงอาหารแล้วผมก็สังเกตว่าผัดซีอิ๊วที่นี่มีรสชาติที่เบากว่าผัดซีอิ๊วในอเมริกา มันไม่เข้มข้นหรือเค็มจากซอสถั่วเหลืองเหมือนที่มักจะพบในอเมริกา ผัดซีอิ๊วที่นี่มาพร้อมกับซอสต่างๆด้านข้าง เช่นน้ำปลา น้ำส้มสายชู น้ำตาล และพริก ซึ่งช่วยให้คุณปรับรสชาติให้ตรงกับที่คุณชอบได้ ข้อที่ สิบเอ็ด สิ่งต่างๆที่นี่อาจจะเดินช้ากว่าที่ผมเคยชินแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่ มันแค่เป็นสิ่งที่ผมสังเกตเห็นเท่านั้น อย่างเช่น ถ้าคุณไปร้านกาแฟแล้วสั่งอาหาร คุณอาจจะรอถึง ยี่สิบ หรือ ยี่สิบห้า นาทีถึงจะได้กิน เมื่อเทียบกับเมืองรีบๆอย่างนิวยอร์ก มันอาจจะช้ากว่า แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมากมาย อีกอย่างที่ผมสังเกตก็คือแมลงสาบที่นี่ก็ดูเหมือนจะช้ากว่าที่นิวยอร์กด้วย ที่นิวยอร์กมันจะวิ่งเร็วมาก แต่ที่กรุงเทพคุณสามารถเกือบจะเหยียบมันได้ เพราะมันเคลื่อนไหวได้ช้ากว่า บรรยากาศที่นี่ผ่อนคลาย ทุกอย่างก็ดูชิลไปหมดข้อที่ สิบสอง นะครับ ความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษของที่นี่สูงกว่าที่ผมคิดไว้เยอะ ระบบการศึกษาของกรุงเทพให้ความสำคัญกับภาษาอังกฤษมาก เพราะพวกเขาเข้าใจดีว่ามันสำคัญแค่ไหนสำหรับการท่องเที่ยวและธุรกิจระหว่างประเทศ ดังนั้นผมพบว่าคนท้องถิ่นส่วนใหญ่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ดี มีบางครั้งที่ผมพยายามใช้แอปแปลภาษากับเขา คนไทยบอกให้ผมพูดภาษาอังกฤษได้เลยเพราะพวกเขาสามารถพูดได้คล่องพอที่จะสื่อสารได้ ผมรู้สึกประทับใจมาก และมันทำให้ผมเริ่มคิดใหม่ ว่าเราต้องพึ่งพาแอปแปลภาษามากแค่ไหน ถ้าผมอยู่ที่นี่นานกว่านี้ ผมคงจะได้เรียนภาษาไทยสักหน่อย เพราะมันจะช่วยเปิดโอกาสในการพูดคุยกับคนไทยมากขึ้น ข้อที่ สิบสาม ครับ ที่นี่มีผู้คนจากเอเชียมาอยู่เยอะมาก ในย่านทองหล่อคุณจะได้ยินภาษาญี่ปุ่น ภาษาเกาหลี กวางตุ้ง แมงดาริน ซิงกฤษ และภาษาอื่นๆ เช่น ภาษาสิงคโปร์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย และอีกหลายๆที่ มันเจ๋งมากที่ได้ยินหลายๆภาษาในพื้นที่เล็กๆแบบนี้นอกจากนี้ผมยังสังเกตเห็นว่าคำบางคำในภาษาไทยคล้ายกับภาษากวางตุ้ง โดยเฉพาะคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับอาหาร หรือคำที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ มันน่าสนใจมากที่เห็นว่าวัฒนธรรมจีนได้ผสมผสานกับวัฒนธรรมไทยมานาน จนบางครั้งก็ได้เห็นในภาษาที่เราใช้ ข้อที่ สิบสี่ คนที่นี่ดูดีมีสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่น ร้านกาแฟ หรือแม้แต่เครื่องดื่ม กรุงเทพมีบรรยากาศที่ทันสมัย ผมรู้สึกประทับใจมากที่เห็นคนที่นี่ติดตามเทรนด์โลกอย่างใกล้ชิดคนที่นี่ให้ความสำคัญกับการแต่งตัวมาก มันทำให้ผมคิดถึงย่านโซโหในนิวยอร์ก หรือย่านโนริต้า ที่คนที่นั่นสนใจในการแต่งตัวเช่นกัน ผมไปร้านกาแฟชื่อ The Office ในทองหล่อ และคนที่นั่นแต่งตัวกันอย่างดี มันชัดเจนว่าที่นี่แฟชั่นและสไตล์เป็นเรื่องใหญ่ ระดับความใส่ใจในรายละเอียดและเทรนด์แฟชั่นที่เห็นจากคนไทยมันน่าทึ่งมาก ข้อที่ สิบห้า กรุงเทพเป็นบ้านของห้างสรรพสินค้าระดับซูเปอร์โมเดิร์นหลายแห่ง และดูเหมือนว่าจะมีห้างเปิดใหม่ทุกสัปดาห์ผมได้เยี่ยมชมสถานที่ต่างๆ อย่างเมราและเอ็มคอเทียมาแล้ว ซึ่งเต็มไปด้วยการออกแบบที่ล้ำสมัยและมีตัวเลือกมากมาย กรุงเทพยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วยตึกระฟ้าใหม่ๆ และผมสังเกตเห็นว่าสถาปัตยกรรมที่นี่ค่อนข้างกล้าหาญ มันทำให้ผมคิดถึงนิวยอร์กในแง่หนึ่ง แต่มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นมากกว่า แทบจะเหมือนกับอะไรบางอย่างจากยานอวกาศเลยทีเดียว ไม่ใช่ทุกเมืองจะมีความกล้าในการออกแบบสถาปัตยกรรมแบบนี้ ยกตัวอย่างเช่นโตรอนโตถึงจะเป็นเมืองที่ยอดเยี่ยม แต่สถาปัตยกรรมที่นั่นไม่ได้โดดเด่นอะไร ในขณะที่สถาปัตยกรรมที่กรุงเทพทำให้ผมประทับใจได้มากกว่า ข้อที่ สิบหก การบังคับใช้ลิขสิทธิ์ในกรุงเทพมีความผ่อนคลายมากกว่าที่อื่น หมายความว่าธุรกิจต่างๆ โดยเฉพาะในวงการบันเทิงสามารถเปิดเพลง ภาพยนตร์ และเนื้อหาต่างๆ โดยไม่ต้องเผชิญกับข้อจำกัดเรื่องลิขสิทธิ์ที่เข้มงวด ยกตัวอย่างเช่น บาร์กีฬาที่นี่สามารถถ่ายทอดสดการแข่งขัน ยู เอฟ ซี หรือมวยได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าธรรมเนียม แม้ว่าสิ่งนี้อาจจะเป็นปัญหาสำหรับผู้สร้างเนื้อหา ในแง่ของการบังคับใช้กฎหมายลิขสิทธิ์ แต่ในฐานะผู้บริโภคมันทำให้สิ่งต่างๆเข้าถึงได้ง่ายขึ้นธุรกิจขนาดเล็ก เช่น ร้านค้าแบบครอบครัว ก็สามารถมีอิสระในการสร้างสรรค์มากขึ้น เพราะพวกเขาไม่ได้ถูกผูกมัดด้วยกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาอย่างเคร่งครัด ข้อที่ สิบเจ็ด สิ่งที่เจ๋งที่สุดที่ผมสังเกตเห็นในกรุงเทพก็คือการผสมผสานระหว่างสิ่งอำนวยความสะดวกสุดล้ำและเสน่ห์แบบดั้งเดิมที่ยังคงมีอยู่ คุณสามารถอยู่ในร้านเบเกอรี่ที่ทันสมัยมากๆ เสิร์ฟผลิตภัณฑ์ที่ล้ำสมัยที่สุดที่คุณอาจไม่เคยเห็นในอเมริกาและเดินไปไม่กี่ก้าวเพื่อพบกับคู่รักวัยชราที่ขายมะพร้าวอยู่ข้างทาง ภรรยาอาจงีบหลับในเก้าอี้โยกในขณะที่สามีปอกมะพร้าวตอนที่มีคนเข้ามาซื้อเยอะๆ ความแตกต่างระหว่างความหรูหราและเทคโนโลยีสุดล้ำกับชีวิตท้องถิ่นที่ยังคงมีความดิบและไม่ผ่านการตกแต่งแบบนี้ทำให้ผมคิดถึงเซี่ยงไฮ้ประมาณ สิบห้ ห้าถึงยี่สิบ ปีที่แล้ว มันเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก และถึงแม้ว่านิวยอร์กและฮ่องกงจะมีแบบนี้เหมือนกัน แต่ที่กรุงเทพมีบางอย่างที่ทำให้มันโดดเด่นมากกว่าที่อื่น ข้อที่ สิบแปด นะครับ อิทธิพลของพระพุทธศาสนาที่กรุงเทพนั้นแข็งแกร่งมาก และบรรยากาศดีๆที่นี่ก็เป็นเรื่องจริง คุณจะสัมผัสถึงพลังบวกได้ทุกที่ ไม่ว่าจะจากคนท้องที่หรือนักท่องเที่ยว แม้ว่าคุณจะไม่สามารถส่งพลังบวกกลับไปในทันที แต่บรรยากาศที่นี่ช่วยให้กระจายความเป็นบวกง่ายขึ้นอย่างบรรยากาศในสนามมวยและการต่อสู้วันแชมเปี้ยนชิพ นักมวยในเอเชียมักจะแสดงความเคารพต่อกันมากกว่าการแข่งขันใน ยู เอฟ ซี แม้ว่าการแข่งขันใน ยู เอฟ ซี อาจจะสนุกกับดราม่าในการล้อเลียนคู่แข่ง แต่ในวัฒนธรรมการต่อสู้ของชาวเอเชียมีความเข้าใจในมารยาท นักมวยไม่พูดถึงครอบครัวหรือศาสนาของคู่ต่อสู้ และมีมาตรฐานการเคารพซึ่งกันและกันสูงนี่เป็นตัวอย่างอย่างชัดเจนของความแตกต่างในสังคมที่มีค่านิยมที่แตกต่างกัน อิทธิพลของพระพุทธศาสนามีบทบาทสำคัญในการกำหนดวิธีการที่ผู้คนที่นี่ใช้ชีวิตและปฏิบัติต่อผู้อื่น ข้อที่ สิบเก้า ครับ ผมรู้สึกประหลาดใจที่กรุงเทพสะอาดกว่าที่คิดไว้มาก ผมไม่รู้จะคาดหวังอะไร แต่ที่นี่สะอาดกว่าที่คิด อาจจะไม่เท่ากับโตเกียวหรือสิงคโปร์ แต่มันก็มีการทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ คุณจะเห็นความพยายามที่ชัดเจนในการทำให้เมืองสะอาดขึ้น และมันก็ทำให้คุณอยากรักษาความสะอาดนั้นไว้เช่นกันอย่างผมอยากทิ้งขยะแบบมั่วๆ แต่การได้เห็นความสะอาดของที่นี่ก็ทำให้ผมรู้สึกอยากรับผิดชอบต่อการทิ้งขยะให้ถูกที่ถูกทาง มันทำให้คุณรู้สึกอยากมีส่วนร่วมในการรักษาความสะอาดนี้ มันเป็นบรรยากาศที่ดีจริงๆ และข้อ ยี่สิบ ข้อสุดท้ายนะครับ ผมรู้สึกว่ากรุงเทพกำลังอยู่ในช่วงยุคทองในตอนนี้ ผมไม่ได้บอกว่าทุกอย่างสมบูรณ์แบบ มันก็จะมีพวกเรื่องอัตราเงินเฟ้อหรืออะไรพวกนั้น แต่บรรยากาศโดยรวมของกรุงเทพในตอนนี้ มันรู้สึกเหมือนกับว่ากรุงเทพอยู่ในช่วงของการเติบโตและมีพลังสูงมาก ทุกเมืองจะมีช่วงเวลาแบบนี้ และมันไม่ได้ยาวนานตลอดไป แต่ผมเห็นกรุงเทพเติบโตไปอีกใน ห้า ปี สิบ ปี หรือ สิบห้า ปีข้างหน้าได้ เมืองกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น และบรรยากาศในอากาศก็เต็มไปด้วยพลังงานดี ตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการอยู่ที่นี่ผมรู้สึกดีใจที่ได้อยู่ที่นี่ และเหมือนกับว่าที่นี่คือที่ที่ดีที่สุดสำหรับช่วงเวลานี้ ก่อนจะจบคลิปนะครับ คุณเดวิดบอกว่า นี่คือสิ่งที่เขาสังเกตเห็นใน สาม วันแรกที่อยู่กรุงเทพ และยังมีอะไรอีกเยอะให้สำรวจอยู่ดี และยังทิ้งท้ายไว้ด้วยนะครับ ว่าถ้ามีตรงไหนที่เพื่อนๆคิดเห็นแตกต่างหรืออยากเสริมตรงไหนก็คอมเมนต์กันได้เลย คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ แต่ว่าเราจะไปต่อกันที่คอมเมนต์ของคนที่ดูคลิปนี้กันเลยแล้วกันนะครับ โดยผมจะคัดมาบางส่วน ใครอยากดูเต็มๆ อยากอ่านเต็มๆ สามารถเข้าไปดูได้นะครับ เหมือนเดิม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วครับ โดยคอมเมนต์แรกนะครับบอกว่าผมมาจากเซาท์ลอสแองเจลิส ผมเคยไปไทยมาสองครั้ง บอกเลยว่าคนไทยเป็นมิตรมากที่สุด ถ้าใครกำลังคิดจะไปเที่ยวไทยให้ไปเลยปลอผมตัดผมทรง Blood Fade Mullet ราคาแค่ สิบ ดอลลาร์ การบริการก็ยอดเยี่ยมมากคอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าคุณสังเกตได้ดีเลยครับ ใช่แล้วกรุงเทพเนี่ยทันสมัยที่สุด การออกแบบทั้งภายในและภายนอกก็ทันสมัยและล้ำยุคมากๆ มันให้ความรู้สึกคล้ายๆกับดูไบ ทุกอย่างตั้งแต่คอนโด ตึกสูง ห้างสรรพสินค้า คาเฟ่ จนไปถึงสถานที่ทำงานร่วมกัน ให้ความรู้สึกเป็นที่ที่ทันสมัยและสวยงามที่สุดในโลก การออกแบบภายในเป็นที่ที่นิยมมากที่นั่น แต่ก็ยังมีวัด รูปปั้น และอิทธิพลทางพระพุทธศาสนาดั้งเดิมอยู่ด้วยร้านค้าริมถนนก็มีให้เห็นทั่วไป ความคึกคักมีอยู่ทั่วทุกที่ แม้แต่ในนิวยอร์กก็ยังไม่มีบรรยากาศที่ชุลมุนและมีเสน่ห์แบบในกรุงเทพเลย กรุงเทพเป็นเมืองที่น่าทึ่งและสนุกสนานมากกว่านิวยอร์กเยอะ ในฐานะที่ผมเป็นคนนิวยอร์ก คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าทองหล่อเป็นย่านที่ค่อนข้างมีนักท่องเที่ยวเยอะ ครั้งแรกที่ผมไปไทยผมก็พักอยู่ที่นั่น พอไปครั้งที่สองผมไปพักแถวอารีซึ่งดูเหมือนเป็นย่านที่ฮิปสเตอร์มากกว่า ตลาดริมถนนและมะม่วง เป็นสิ่งที่ผมจำได้มากที่สุดจากการเดินทาง ผมกินมะม่วงวันละ หนึ่งถึงสอง ลูกทุกวันตลอดทั้งเดือน มะม่วงเขียวรอให้สุกได้ และมักจะเจอราคาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนต์ต่อกิโล ส่วนมะม่วงเหลืองที่หวานมากมักจะสุกแล้ว ราคาประมาณ หนึ่ง ดอลลาร์ต่อกิโลคอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าผมย้ายมาอยู่กรุงเทพได้สี่เดือนแล้ว เพื่อหนีจากความขัดแย้งทางวัฒนธรรมและการเมืองในอเมริกาผมเติบโตในไต้หวัน สิงคโปร์ และ แอล เอ และเคยอาศัยอยู่ในเซี่ยงไฮ้และปักกิ่ง ในฐานะของชาวต่างชาติ ผมสามารถให้ข้อมูลเชิงลึก ในการเปรียบเทียบวัฒนธรรมอเมริกาไทยและจีนได้ ถ้าคุณสนใจสัมภาษณ์ผมชาวไทยเชื้อสายจีนที่มีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมไทยมาก ผมอาศัยอยู่ที่ทองหล่อครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าไปที่ชั้นใต้ดินของไอคอนสยามที่นั่นมีอาหารอร่อยๆเยอะมาก จ๊อดแฟร์ก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับบรรยากาศงานแฟร์กลางแจ้ง ผมจะไปกรุงเทพกลางเดือนธันวาคมนี้ อยากรู้ประสบการณ์เกี่ยวกับการกินทุเรียนของคุณบ้างจัง ถ้าคุณชอบนะ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าหนึ่งในความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนเมื่อไปทานอาหารในร้านอาหารไทยก็คือ อาหารจะไม่ได้มาเสิร์ฟพร้อมกันเหมือนอยู่ในอเมริกา คุณอาจจะไปกับกลุ่มเพื่อน แล้วมีเพียงบางคนเท่านั้นที่ได้อาหารก่อน ในขณะที่คนอื่นๆยังรออยู่นี่เป็นเรื่องปกติในไทยครับ ดังนั้นอย่าโมโห ให้เพื่อนทานก่อนได้เลย เพราะถ้ารออาหารของพวกเขาก็จะเย็น สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะพ่อครัวจะรอให้มีคำสั่งเมนูเดียวกันจำนวนเยอะๆก่อนถึงจะเริ่มทำ ซึ่งจะช่วยประหยัดเวลาในการทำ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าผมเพิ่งกลับมาจากประเทศไทยเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เป็นครั้งแรกที่ไปและผมอยากจะย้ายไปอยู่ที่นั่นเหมือนกัน ค่าครองชีพในอเมริกานั้นแพงเกินไป และจากสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศ รู้สึกค่อนข้างหดหู่และเหนื่อยล้าทางจิตใจมาก ไม่รู้ว่าคุณจะอยู่ที่ไทยนานแค่ไหน แต่ก็น่าเสียดายที่คุณกับแอนดรูอยู่ห่างกันมาก ผมโตมากับการดูพวกคุณในช่องและคอมเมนต์สุดท้ายนะครับบอกว่าญี่ปุ่นเคยเป็นนักลงทุนต่างชาติรายใหญ่ที่สุดของไทย แต่เพิ่งเสียอันดับหนึ่งให้กับคนจีน คนไทยชอบสินค้าและวัฒนธรรมญี่ปุ่นมากๆ และยอมจ่ายเงินในราคาสูงสำหรับสิ่งเหล่านั้น ไทยไม่เคยเป็นอาณานิคมของใคร แต่ยอมรับอิทธิพลจากต่างชาติได้หมด อาหารไทยส่วนใหญ่ก็เป็นการผสมผสานระหว่างจีนและอินเดีย และนี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่ผมนำมาฝากกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากติดตามช่องเที่ยวไทยอะไรก่อนด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ